สวัสดีค่ะ พี่มาดามจันมาแล้วค่ะนะ วันนี้พี่มาดามจันก็จะมาเล่าเรื่อง เพื่อนซี้ติดโควิด เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือ Stadt ที่พี่มาดามจันอยู่นะ คือวันนี้พาลูกสาวมาดัดฟัน ทีนี้ข้างนอกมันฝนตก ฝนตกด้วยหนาวด้วยนะ หลังปีใหม่ได้2อาทิตย์ มันก็ยังหนาวอยู่เมื่อวานหิมะตก พี่มาดามจันก็ว่าจะถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายนะ แต่วันนี้คือมาส่งลูกแล้วก็เลยนั่งรอลูกอยู่ในรถนะ ก็เลยมาคุยเรื่องรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะ ก็เลยมาคุยเรื่องไอ้นี่กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังไปด้วยเนาะ ข้างหลังก็คือนานๆจะมีรถผ่านมาสักคัน อันนี้มันคือในเมืองผ่ากลางเมืองเลย แต่ว่าก็โอ้โหรถวิ่งเร็วจริงๆแล้วโซนนี้เขาให้วิ่งแค่8 ถึง 10เท่านั้น เพราะมันผ่ากลางเมืองเลยไง รถจะต้องวิ่งช้ามากโอ้มีรถบางคันแบบนิสัยไม่ดีนะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วมันก็จะมีแบบรถผ่านไปผ่านมาเนาะ แต่เมืองอะเงียบเหงามากเหมือนเมืองร้างเลยอะเหมือนเมืองร้างเลยพี่น้องนะ ทีนี้พี่มาดามจันก็จะมาเล่าเรื่องเพื่อนพี่มาดามจันนะ ติดโควิดนะทำยังไงถึงติดทำยังไงถึงติดเนาะแต่ว่าขออนุญาตเขาแล้วเขาบอกให้เล่าสนุกสนุกนะทำไงถึงติด เขาทำงานอยู่Altenheim นะเขาทำงานอยู่Altenheim แล้วทีนี้เขาติด แต่โชคดีมากเลยเขาไม่มีอาการ เขาไม่มีอาการอะไรมาก แต่ว่าคือเวลาเขาก่อนที่เขาจะไปทำงานอะที่เนี่ยเขาดีมากๆเลยนะ คือก่อนที่คุณจะเข้าทำงานก็จะตรวจวัดไข้ทุกวันเลย ปกติอะเพื่อนพี่อะเขาก็วัดทุกวัน36 36ทุกวันเลย มีวันนั้นอะก่อน น่าจะก่อนปีใหม่นะ ก่อนปีใหม่วันหนึ่ง36.5 36.5ปุ๊บ พยาบาลก็บอกว่าของเธอมันแปลกๆนะ ของเธอมันแปลกๆ ก็เลยไปตรวจ แต่ก็ยังตรวจไม่ละเอียดนะ แต่เครื่องอ่ะมันก็บอกเลยว่า คือมีผลเป็นบวก มีผลเป็นบวก คือ positive นะ มีผลเป็นบวก แล้วก็ไม่อนุญาตให้เข้าเลยนะ เขาจะกักตัวเลยเขาไม่อนุญาตให้เข้าที่ทำงานเลยนะ เขาก็กักตัวไว้ แล้วก็ส่งไปตรวจที่เหมือนบ้านเราก็คือ อะไรนะ บ้านเราเรียกอะไรนะ อนามัยอะ ที่เป็นแบบศูนย์ตรวจอันนี้เลยเฉพาะก็ไปใช่ไหม แต่ว่าความสะเพร่าของหมอที่นี่นะคือตลกไหม คือพี่เขาก็แบบเพื่อนไม่อะไรก็กลับบ้านมาแล้วก็โทรไปนัดหมอใช่ปะมันต้องนัดไง คืออยู่เยอรมันมันต้องนัดหมอตรวจโรคโควิดอะต้องนัดอยู่ดีๆจะไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องนัด ทีนี้เขาก็โทรไปนัด แฟนเป็นคนโทรไปนัดให้ แฟนก็โทรไปนัดว่าเนี่ย คือที่Altenheim ส่งพวกฉันมาตรวจนะ เพราะว่ามันเป็น positive มันเป็นผลมันเป็นบวกอย่างนี้ ไอ้ที่กรมอนามัยอะนะ ดูความสะเพร่าของมันนะ มันยังบอกว่า ก่อนที่เธอยังไม่ได้ตรวจ แล้วก็ยังไม่ได้มีใบอะไรออกมาว่าเธอติดโควิดหรือเปล่า เธอสามารถไปไหนก็ได้นะ จนกระทั่งแฟนเพื่อนพี่อะบอกว่า เอามึงจะบ้าหรือไง จะไปได้ยังไง ก็ในเมื่อคือผลมันเป็นบวกอยู่แล้ว เราก็ต้องแบบ ไม่มีปัญหาเธอไปได้ว่า อ่ะ แล้วคุณคิดดูทำไมประเทศเยอรมันถึงแบบ คือเรารู้แล้ว เอ๊ะ เราก็แม็กแล้ว เอ๊ะ ทำไมประเทศเยอรมันถึงบอกมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม เพราะว่าไอ้กรมอนามัยอ่ะ มันดันไปบอกว่าเนี่ย คือคุณยังไม่ได้มาตรวจกับเรา คุณสามารถไปไหนก็ได้ เพราะคุณยังไม่ได้มีใบรับรองว่าคุณป่วย คุณติดโควิด อะไรเงี้ย แบบตลกมากเลย จนแฟนเพื่อนพี่มาดามจันก็คือโทรไปว่ามันอ่ะ ก็คือคุยกับมัน บอกอ้าว แต่ แฟนเมียฉันน่ะตรวจที่อันเตอร์ฮามแล้ว ก็ผลมันเป็นบวก แล้วจะให้พวกเราไปซื้อของไปอะไรได้ยังไง เราก็ต้องเก็บตัวอยู่บ้านแล้ว นั่นเธอรีบมา มันก็เลยแบบเบี่ยงไปว่า เธอรีบมาอะไรเงี้ย พี่มันยังเข้าใจเลย พอเพื่อนเล่าให้ฟังนะ โอ้โห ทำไมเยอรมันยอดถึงขึ้น เพราะว่าคือเหมือนมันโทรไปนัดอะ คือเขามีผลมาเป็นบวกแล้วโทรไปนัด แต่ว่าไอ้กรมอนามัยอะ มันยังบอกเลยเธอสามารถไปไหนมาไหนได้ มันจะไปไหนมาไหนได้ยังไงในเมื่อมันผลมันเป็นบวก แต่ว่ามันยังไม่แค่มีใบรับรองแค่นั้นเอง แล้วก็ตอนบ่ายไปตรวจ ก็ต้องรออีกวันหนึ่งรอ 24 ชั่วโมง แล้วมันบอกว่าไงว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย เธอสามารถไปไหนมาไหนได้ เพราะผลมันยังไม่ออกมาว่าเธอบวกหรือไม่บวก เพื่อนพี่ก็แบบตกใจอ่ะ เฮ้ย มันบอกให้เราไปไหนได้ว่ะ แต่เราก็ไม่กล้าไปหรอกนะ เรากลัวไปแพร่เชื้อให้คนอื่น คือคนที่มันแบบ คือเขาเรียกอะไรล่ะ คนที่แบบ ที่มันรับผิดชอบสังคมอ่ะ แล้วคนที่มันไม่รับผิดชอบสังคมล่ะ ใช่ป่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงที่มันรอผลตรวจเนี่ย มันไปทั่วเลยอ่ะ แล้วถามสิเชื้อจะแพร่กระจายไหม ก็แพร่กระจายว่าทำไมเยอรมันถึง คืออยู่นี่ทำไมถึงเชื้อแพร่กระจายที่แบบ เอาไม่ลงสักทีอ่ะ ใช่ป่ะ คือตอนนี้คือร้านนวดก็เดี๋ยววันนี้ประชุมกันว่าอาจจะปิดยาวไปถึงนู่นแหละ มีนาใช่ไหม ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเลยอะไรเงี้ย คือตอนนี้ก็กฎหมายออกไปถึงวันที่ 31 ตุลา พวกโรงเรียนพี่มาดามจันที่ว่าไปเรียน BI ก็ 31 มกราเหมือนกัน โรงเรียนลูกก็ 31 มกราเหมือนกัน แล้วก็เห็นครูบอกวันนี้ พวกเราเรียนทางออนไลน์กัน conference ที่นี่เขาเรียก conference เนาะ เรียนออนไลน์กัน ก็ครูบอกแล้วว่าอาจจะปิดถึงเดือนกลางเดือน มกรากุมภานะ ก็โอเคเราก็แบบตกใจเนาะ ตกใจว่าเฮ้ยอะไรวะ เขาบอกว่า ผลยังไม่ออกมาภายใน 24 ชั่วโมง คือผลมันจะออกภายใน 24 ชั่วโมงใช่ป่ะ เธอสามารถไปไหนก็ได้ เฮ้ย มันมีด้วยเหรอ พี่ยังก็เลยแบบ คือตกใจมากเลยอะ คือแบบ ฮะ ขนาดแบบ ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยในระหว่างที่เธอรอผลตรวจออกมาเนี่ยเธอสามารถไปไหนก็ได้แต่เพื่อนพี่เขาก็รับผิดชอบต่อสังคมเขาก็ไม่ไปนะเขาบอกว่าคือมันจะไปได้ไงก็ในเมื่อคือเรายังไม่รู้ผลเลยแต่ว่าที่อันเตอร์ไทม์ที่เขาตรวจมาก็บอกมันเป็นบวกอยู่แล้ว และสรุปผลออกมารุ่งขึ้นอีกวันเช้านะ ก็เป็นจริงๆ เพื่อนพี่มานำจันก็เป็นแล้วก็โทรคุยกันพี่มานำจันเฮ้ย เขาเป็นนะแต่เขาไม่มีอาการอะไรเลยอะแค่เจ็บคอนิดๆอะไรเงี้ยคือวันคือแบบคือเครื่องตรวจเขาก็ดีมากเลยนะมันแบบมันรู้ผลเลยนะติดวันแรก2วันแรกก็รู้ผลเลยนะ ก็คือว่าเขาบอกเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะเขาแค่เจ็บคอนิดๆโอเคเขาก็กักตัวใช่ไหมเขาได้กักตัวแล้ว เขาก็กักตัวพอวันที่2วันที่3วันที่3จะเริ่มออกอาการ พอวันที่3ปุ๊บเขาจะมีอาการแบบเขาบอกเฮ้ยเริ่มแล้วแบบรู้สึก หนาวๆร้อนๆแล้วก็รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ปวดหลัง เริ่มปวดหลังแล้วเริ่มแม็กแล้วแล้วก็ เริ่มดมอะไรไม่ได้กลิ่นแล้วพอวันที่5ที่6นี่คือกินไม่รู้รสละไม่รู้รสไม่ได้กลิ่นแล้วก็ปวดหลังมากเพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาบอกเขาปวดหลังคืออาการของเขาคือปวดหลังเป็นอยู่แล้วแล้วก็มันเหมือนมันไปย้ำตรงนั้นคือปวดร้าวไปทั้งตัวอย่างเงี้ย แต่ก็ยังพอไปไหนคือพอสามารถทำอะไรในบ้านได้อะไรเงี้ยแต่เขาอยู่ในบ้าน แล้วเสร็จแล้ว คือพอเขาติดปุ๊บก็อีก3วันคือคนทั้งบ้าน ลูกแล้วก็ผัวไปตรวจโชคดีมากคือลูกกับผัวไม่ติดแต่ลูกกับผัวก็โดนกักตัวเหมือนกันผัวทำงานก็คือกักตัวเหมือนกันกักตัวอยู่ที่บ้าน14วันเหมือนกัน ลูกก็กักตัว พอเสร็จแล้วปุ๊บ อาการมันจะออกประมาณ วันที่7วันที่7นะวันที่5ถึงวันที่7จะออกอาการนะแต่โชคดีนะที่เขาแบบ คือเนอะเขาอาจจะยังสาวอยู่ก็ได้เพราะเขาก็ไม่ได้อายุเยอะเนอะแล้วก็แข็งแรงเพราะเขาทำงานอะไรเงี้ยแข็งแรงตลอดอะไรเงี้ยเป็นคนแข็งแรงอะไรเงี้ยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรใช่ป่ะ อาการเลยไม่ออกมากอะไรเงี้ยแต่ไม่ออกมากก็เพลียเขาจะเพลียๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กินยาแก้ปวดแล้วก็นอนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ <coughs> พอวันที่ประมาณวันที่10อะเริ่มละเริ่มได้กลิ่นเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มแบบเบาลงอะไรเงี้ยนะโน่นนี่นั่นแล้วก็ลูกก็ไปตรวจซ้ำลูกแล้วก็แฟนไปตรวจซ้ำว่าเป็นไหมคนในครอบครัวก็ไม่เป็นแล้วของเขานี่ก็คือคุยกับที่ทำงาน คือที่ทำงานก็บอกว่าเธอต้องกักตัว14วันใช่ป่ะแล้วทีนี้เขาทำงานในรูปบริษัทแต่ว่าไปทำงานอยู่ใน Altenheim ทีนี้เขาก็ต้องโทรไปบอกเจ้านายใช่ไหมว่าเขาอ่ะคือเขาอ่ะติดจากที่ทำงานคือเขาไม่ได้เดินทั่วไปแล้วติด เพราะเขาไม่ได้ไปไหนเพราะว่าใน Altenheim อ่ะมีคนแก่เป็น10กว่าคนชั้นที่เขาทำอ่ะ10กว่าคน เขาก็เชื่อแน่เลยว่าเขาติดจาก Altenheim แต่มันก็จริงอะนะ แล้วทีนี้บริษัทกับไอ้บริษัทที่จ้างเขากับบริษัท Altenheim อะก็คงต้องคุยกันว่า Altenheim เป็นคนจ่ายหรือว่าบริษัท เพราะว่าเขาติดจาก Altenheim ใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ยังไงนะ ทีนี้ <coughs> บริษัทก็โทรเขาก็ถามว่าเขาจะไปทำงานได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย บริษัทก็บอกว่าเธอจะต้องไปตรวจ กลับไปตรวจอีกว่าเธอไม่มีเชื้อแล้ว แบบ ไม่มีเชื้อโคโรนาแล้ว ถึงจะกลับไปทำงานได้อย่างเงี้ย เนาะ หลังจาก 14 วันแล้วอะไรเงี้ย เพื่อนพี่ก็ไปตรวจนะ นี่ก็ครบ 14 วันไปแล้วนะ ครบไปนานแล้ว แล้วเขาก็ไปตรวจ ก็สรุปว่าไม่มีผล คือเป็นลบแล้ว โอเค แต่เขาก็ว่าเขายังไม่ไปทำงาน เพราะเขาแบบ คืออยากพักผ่อนอะ เข้าใจปะ อยากพักผ่อน คือบางทีโรคพวกนี้มันก็เหมือนมือเหนื่อยเพลียอะไรเงี้ย แล้วแฟนเขาก็บอกว่า เออ พักมั่งดีกว่าอะไรเงี้ย ก็โอเค ก็สรุปว่ายังไม่ไปทำงาน แต่ทีนี้เรามาพูดถึงว่าความใจ คือขนาดประเทศเยอรมันน่ะ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว สวัสดิการดีมาก เป็นโคโรนานี่นะ เพื่อนคนนี้ทำงานดีมาก ทำงานดีมาก เขาเป็นนี่นะ เจ้านายนะ ก็แค่โทรมาถาม เออ เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม อะไรเงี้ย แต่ว่าคือช่วงนั้นมันอยู่รอยต่อระหว่างแบบปีใหม่พอดีจริงๆแล้วนะ คือน้ำใจอะ กับลูกน้องอะไม่มีเลย คือแทนที่จะแบบ เออ มีของฝงของฝันให้ลูกน้องใช่ไหมว่า เออ ติดจากที่ทำงาน ไม่ใช่ความผิดของลูกน้องใช่ไหม เขาคือเสียสละไปทำงานอะ ใช่ไหม ที่เป็นโรคโควิด เหมือนพยาบาลติดโควิดอย่างเงี้ย ใช่ไหม คนเป็นระดับหัวหน้าน่ะ ก็ต้องแสดงความเสียใจอะเนาะว่า เออ ฉันแสดงความเสียใจกับเธอด้วยนะ เงี้ย ส่งการ์ดของฝันอะไรก็ได้ คือโดยมารยาทอะ ใช่ป่ะ ทีนี้เขาก็เลยมาพิจารณาว่า เออเนาะ ทำงานให้เขาเกือบเป็นเกือบตายอะไรเงี้ย เวลาตัวเองจะตายขึ้นมาอะไรเงี้ย ตายก็แบบ คือเหมือนตายคนเดียวอะไรเงี้ย คือเงินที่ทำมาได้ก็ใช้ก็แก๊กๆ แต่ว่าไม่คุ้มกับชีวิตที่แบบต้องเอาไปสุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย เขาก็เลยอยากหางานใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าอยากหางานใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องกลับไปทำงานที่เก่าก่อน เพื่อว่าที่เก่าก็จ่ายประกันที่ว่าไม่ได้ทำงานที่ว่าป่วย อะไรเงี้ย บริษัทเก่าก็ต้องจ่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่าก็มองหางานใหม่อยู่อะไรเงี้ย ว่า เออ ว่าเนาะ แล้วทีนี้ก็มานึกถึงว่า แล้วถ้าประเทศไทยอะ คนติดโควิดอะ เห็นแบบ พี่น้องพี่ที่อยู่แถวที่บ้านนอกอะนะ แต่บ้านพี่เขาอยู่จังหวัดระยองใช่ป่ะ เขาบอกในโรงงานรู้ไม่ได้เลยนะ บ้านพี่โรงงานเยอะมากไง น้องสาวบอกญาติพี่น้องนี่แบบ ถ้าใครอยู่บ้านใกล้กับคนที่ติดโควิดนะ มันไล่ออกเลยนะ มันไม่เอาไว้เลยนะ คือแบบมันโหดร้ายมากเลยนะ คือเรานึกถึงอะเนาะ แต่ละคนปากกัดตีนถีบแล้วอะ คือต่างคนต่างแบบ เออ โลกนี้อะมันไม่มีใครอยากเป็นหรอกใช่ไหม ใครจะอยากเป็นโคโรนาไว้หา เป็นไปเป็นมาเกิดตายอะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปป่วยเพื่อจะไปเอาเงินเขา เอาเงินแบบ ตกงานหรือเอาเงินคนป่วยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไง ใช่ไหม มันไม่ใช่ไง แล้วนี้ คือแบบมันเนาะ คือเนี่ย แล้วคิดดูแล้วเมืองไทยอ่ะเนาะมันสวัสดิการมันก็ไม่ได้ดีเหมือนเยอรมันอ่ะคือนึกถึงอ่ะคนที่เป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยโดนที่โดนเจ้านายบีบออกไล่ออกหรือว่าด้วยสาเหตุใดๆก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เงินชดเชยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงโคโรนาคือเศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือก็รู้สึกเห็นใจทุกคนนะคือก็อยากให้แบบ <sighs> เป็นกำลังใจนะขนาดเพื่อนพี่อ่ะเพื่อนพี่มาดามจันอ่ะอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วอ่ะยังรู้สึกเศร้าใจเลยอ่ะแล้วคนที่แบบเนาะขนาดเขาทำงานแล้วแบบมีประกันถูกต้องอะไรเงี้ยนะแฟนก็ทำงานมีประกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ได้รับการรับรักษาฟรีแล้วก็แบบมีอีกนะไปเถียงกันเรื่องไอ้นี่อีกนะก่อนจะไปทำงานอ่ะเขาจะต้องไปตรวจโควิดใช่ป่ะ แล้วที่ Altenheim บอกเธอต้องเสียค่าตรวจโควิดเองนะ คือประกันไม่จ่ายให้แล้ว เพื่อนเราก็บอกว่าในเมื่อประกันพวกเราก็คุยกันเนอะประกันไม่จ่ายเราก็ไม่ไปทำงานไง เพราะว่าอะไรป่ะคือไม่ใช่ความผิดของเรา ในเมื่อเราอยากจะให้เรากลับไปทำงานใช่ไหมจะให้เราไปตรวจโควิดฟรีกูก็ไม่ตรวจหรอกเพราะกูหายแล้วนี่ใช่ป่ะกูจะไปตรวจทำไมอะ ใช่ป่ะ สรุปเถียงกันไปเถียงกันมาเจ้านายก็เลยแบบ โทรมาบอกอะไรเงี้ยบอกว่าไปตรวจโควิดไม่ต้องเสียตังค์นะเดี๋ยวประกันจ่ายอะไรเงี้ยบริษัทจ่ายอะไรเงี้ย แล้วคิดดูค่าตรวจโควิดนะ80-100 ยูโรนะไม่ใช่เงินน้อยๆนะทำงานแค่ Minijob อะ450อะ ใช่ป่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องมันแบบ คือประกันมันต้องจ่ายอะใช่ป่ะเพราะว่ามันจะให้เรากลับไปทำงานอะบริษัทมันก็ต้องจ่ายใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปติดมาซีซัวเราติดในที่ทำงานก็เหมือนแบบประกันมันเหมือนประกันอุบัติเหตุใช่ไหมเราเกิดอุบัติเหตุที่ทำงานในป่วยเราป่วยในระหว่างการทำงานอะคือประกันพวกนี้มันต้องคุ้มครองเราสิใช่ไหม ในเมื่อนะเราทำงานให้คุณ ถวายตัวถวายชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหม ทำงานที่เยอรมันไม่ได้เหมือนที่เมืองไทยนะทำเช้าชามเย็นชามไม่ใช่นะ ทำแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ ทำแบบโอ้โหเพื่อนพี่ทำงานเนี่ยเขาให้แค่วันละ2 ชั่วโมงมันทำไป3 ชั่วโมงครึ่ง4 ชั่วโมงทุกวัน เพราะงานมันไม่เสร็จอะเราคนไทยอะงานไม่เสร็จเราก็ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าแบบใช่ป่ะคือเราเกรงใจอะคนไทยมันขี้เกรงใจไง ใช่ป่ะเนาะเรานึกถึงคนที่นี่โอเควันนี้ก็เนาะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ว่า ขนาดประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็ยังเอาเปรียบพนักงานเอาเปรียบ คนใช้แรงงานตัวเล็กๆนะ อะไรที่เขาเอาเปรียบได้เขาก็เอาเปรียบอะไรเงี้ยเรานึกถึงเนาะ คือถ้าเราได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือได้เป็นเจ้าของบริษัทอะแบบ คืออยากจะให้ทุกคนแบบคืออย่าเอาเปรียบใครเลย เพราะว่า คือ <sighs> คนที่ไปทำงานอ่ะ ก็ทำมาหากินเพื่อครอบครัวกันทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมคือต่างคนก็ต่างแบบนะพึ่งพาอาศัยกันอะไรเงี้ยน้ำพึ่งเรือพึ่งเสือพึ่งป่าอยากจะแบบ นะเขาทำงานให้เราเราก็แบบว่า จ่ายเงินให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่เป็นลูกน้องก็ให้ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจอะไรเงี้ยนะมันจะได้ไปกันได้เพราะว่าตอนนี้มันเนาะมันโควิดอะเหตุการณ์มัน คือพี่มาดามจันอยู่นี่อยู่เยอรมันก็คืออยู่เฉยๆเลยอะไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะออกไปทำสวนข้างนอกก็ไม่ได้มันหนาวมากมันหนาวมากแล้วต้นไม้มันก็ตายไปทำอะไรไม่ได้เลยคืออยู่แต่ในบ้านแล้วก็จุดไฟไปวันๆดีนะบ้านพี่มาดามจันติดป่าพี่มาดามจันคือหน้าร้อนไปหาฟืนมาเตรียมไว้แล้วก็มีพ่อมาช่วยพ่อแฟนมาช่วยหา นะช่วยเลื่อยแล้วพี่มาดามจันก็ไปขนเอามาเรียงไว้ในโรงเก็บรถอะไรเงี้ยโรงเก็บฟืนนะ เพื่อจะเอาไว้ใช้ในหน้าหนาวเพื่อประหยัดแก๊สนะเขาจะมีแก๊สที่ทำเหมือนบ้านเรามีแอร์เย็นใช่ไหมที่นี่มันก็มีแอร์ร้อนเขาเรียกไหซุงที่เนี่ย นะก็ประหยัดไงประหยัดปีนึงเติมไหซุงทีเติมก๊าซทีก็เป็นพันกว่า1,200 1,200 ยูโรทุกปีอย่างเงี้ยพวกเราก็ประหยัดไปได้เยอะอะปีนึง600-700 ยูโรอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคอะ ใช่ป่ะ เอ๊ะไปจอดรถขวางทางใครเขาหรือเปล่าทำไมมีคนมองคงไม่ใช่นะ ลูกสาวก็ไปดัดฟันนะพี่จันก็อยู่ในรถอะไรเงี้ยก็บรรยากาศก็จะซึมๆเศร้าๆนะก็มาคุยให้ฟังนะเรื่อง เพื่อนพี่มาดามจันติดโควิดนะมันก็แบบคือทุกวันอะบางทีเพื่อนโทรมาเฮ้ยวันนี้เนี่ยเจ้านายมันบอกว่าให้ไปตรวจโควิดให้เสียเงินเองเฮ้ยเราก็คุยกันไงไม่ต้องไปจะไปทำไมอะเสียเงินเองใช่ป่ะเราไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วติดโควิดเราติดที่ทำงานมันต้องเป็นคนจ่ายให้เราสิอะไรเงี้ยคือเยอรมันมันก็ยังดีนะคือเราเป็นพนักงานเรายังสามารถเรียกร้องสามารถคุยได้แต่ถ้าเป็นที่อื่นเราก็ไม่รู้ที่เป็นเมืองไทยมันจะเรียกร้องได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้งั้นก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยมันติดมาจากที่ทำงานนะเราไม่ได้ไปเที่ยวอิเละเขะขะอะไรเงี้ยเขาทำงานอยู่ Altenheim แล้ว Altenheim ฟอร์ที่เขาทำอ่ะติด10 กว่าคน ตายไปแล้วก็มีไอ้ที่รอดไอ้ที่อยู่โรงพยาบาลก็มีไอ้ที่นอนรอความตายอยู่ในห้องก็มีคือบางคนคนแก่เขาบอกไม่ต้องพาฉันไปโรงพยาบาลนะแกก็พูดดีนะฉันอะ ตายยังไงก็ตายจะพาไปทำไมฉันขอตายที่นี่แล้วกันก็น่าสงสารนะบางทีคนแก่คนที่คิดได้ก็มีคนที่แบบไม่รู้เรื่องที่เขาเอาไปโรงพยาบาลก็มีอะไรเงี้ย ก็เลยว่า หลังจากหายแล้วเพื่อนก็มาคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราหายแล้วอะเราอยากหางานทำที่อื่นว่ะอันนี้มันเสี่ยงว่ะเราเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว Altenheim มันมีคนเป็นน่ะใช่ป่ะ Altenheim มันเป็น Altenheim ที่นี่เรียกสถานที่รับเลี้ยงคนชราไง โอกาสสุ่มเสี่ยงมันสูงไงก็เลยว่าเฮ้ยลาออกดีกว่าไปหางานทำที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวทำไปอีกสักพักก่อนให้มันจ่ายค่าประกันค่าอะไรเราให้หมดก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ลาออกแล้วก็ไปหางานทำที่อื่นแล้วกัน <laughs> ก็คุยกันอะเนาะ เนี่ยก็คุยกันอะไรเงี้ยมันสุ่มเสี่ยงไงมันสุ่มเสี่ยงไงแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่นะเดี๋ยวตายก่อน โอเค วันนี้เนาะใครมีเรื่องนะ ที่น่าตื่นเต้นตื่นเต้นก็มาเล่าให้ฟังกันนะ พี่จำจันก็มีเรื่องเนี้ยน่าตื่นเต้นแบบอะไรเงี้ยแบบมันเป็นเรื่องใกล้ตัว คิดไม่ถึงอ่ะก็เพื่อนกันอะไรเงี้ยติดโควิดอะไรเงี้ยแต่ดีนะบ้านอยู่ห่างกัน14กิโล ไม่ได้ไปมาหาสู่กันไม่นั้นคงไม่แก้มแดงปากแดงขนาดนี้ติดโควิดคงจะซีดเศร้าเหงาหงอย แล้วบ้านก็อยู่ติดป่าด้วยโอ้โหคงไม่มีใครมาหรอกตายอยู่ในป่านั่นแหละ โอเควันนี้พอแค่นี้นะเดี๋ยวมาเล่าใหม่เนาะ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย